อยากอยู่ย่านเกษตรแต่ไม่รู้ว่าย่านนี้มีอะไรบ้าง วันนี้เต้นเลยจะพาไปสำรวจย่านเกษตรว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ย่านเกษตรเป็นศูนย์รวมของชาวออฟฟิศทั้งสำนักงานใหญ่ตึก SCB Park สำนักงานใหญ่ปตท ตึกสำนักงานรัชโยธินฮิลล์และโรงแรมเดอะควอเตอร์ลาดพร้าว ย่านเกษตรยังเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลชั้นนำทั้งโรงพยาบาลวิภาวดีและโรงพยาบาลเปาโลเกษตร ในอนาคตจะมีโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งอยู่ที่ริมถนนวิภาวดีรังสิต ย่านเกษตรยังเป็นแหล่งไลฟ์สไตล์ที่ตั้นเชื่อว่าใครๆต้องเคยมา ทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์และเมเจอร์รัชโยธิน ในอนาคตละแวกนี้ก็จะมีเซ็นทรัลลาดพร้าวแห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างด้วยนะ ตั้นชอบฝากท้องที่เซ็นทรัลลาดพร้าวมาทีไรก็เลือกยากทุกที เพราะว่ามีแต่ร้านเด็ดๆ ร้านดังๆ ทั้งนั้นเลย อิ่มแล้วก็มาช้อปปิ้งต่อพอดีตั้นอยากซื้อเสื้อผ้ากับ accessory ขอแวะมาช้อปปิ้งที่ยูเนียนมอลล์ห้างนี้เป็นห้างที่ตั้นชอบมาเดินช้อปปิ้งเพราะว่าเขามีเสื้อผ้าเทรนด์ใหม่ๆ และครบครันทั้งกระเป๋า accessory และรองเท้า อีกหนึ่งที่ที่ตั้นชอบมากับเพื่อนก็คือเมเจอร์รัชโยธิน ตั้นชอบมาดูหนังที่นี่เพราะถึงจะดูหนังรอบดึกก็ไม่เป็นไรยังไงก็เดินทางสะดวก สุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่อยากอยู่ย่านเกษตรนั่นก็คือที่พักอาศัยอย่างคอนโด นี่เลย Reference Kaset District ดีไซน์คอนโดใหม่ใกล้มอเกษตรที่ตั้นอยากแนะนำเป็นคอนโดใหม่ที่ติดถนนในย่านที่ครบครันที่สุด Reference Kaset District เป็นคอนโดใหม่ที่เดินทางสะดวกเพราะใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีบางเขน และใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำให้เดินทางไปไหนก็สะดวก และคอนโดนี้ยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลในอนาคตอีกด้วย เรียกได้ว่าใกล้ทุกที่เดินทางสะดวกสุด